อุ้ย
ปาด งามแฮงงามแฮงงามแฮง จุ่มเดียวห้าดอกจ้ะ กุปาดเต็มกำเลย อุ้ย
จังสีแม่เนาะ
จ้ะ จุ่มนี่สามจ้ะ
อืม
เอ้ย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 ก็สวยอีหลีพุ่นน่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่ 11 มิถุนายน 2568 จ้าวันนี้จะพาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าจ้า
ครับผมกับป่าบ้านหนองเม็กแล้วครับพี่น้องตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ
เหมือนถ้าตอนเฮาเขามาฝนมาทันตกเนาะ
แม่นครับ
หาเฮ็ดได้ข้าวหนึงฝนก็เริ่มรินจ้ะพี่น้องรินไปรินมาก็แห้งจ้ะ
บ่เศร้าพอเถื่อเนาะ
จ้าเอากลับมาทักทายพี่น้องตอนแจ้งเนาะเข้าเขาไปไปเสาแน่เนาะ
ครับผมฝนซาซาแน่นะครับพี่น้อง
ไปจ้าดูน้ำสาวอยู่บ้านในมือใจพี่น้องมื้อนี้สิโชคสิหมานจำหมู่บ้านบ่จ้า
ครับ
แม่ปะมีฝนตกอีกแล้วจ้า ดอกแรกแหกมัน หัวแดงแกงหวานจ้า เออ
โอ้ยขา นะ
ใส่กุปาดเต็มกำเลย นี่ค่ะ เอาคือพิษกันแท้อายโฮมเดียวกัน จุ่มนี่สามจ้ะ
มันใหญ่กว่านี้จังน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ นี่ก็สองจ้ะ
มันสามผมบ่
สามเนาะโอ้ย แวบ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 สอง สามดอกกันเนาะโฮมนี่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ยดอกที่สี่ อยู่ดีครับ เห็นแบบแบบเด้อจ้ะ นั่นห้วยสอง
เป็นลังห่มเนาะ
แม่นจ้ะ เอาห่มกับดอกใหญ่เนื้อเหลืองมุ่งมุ่ง อีกดอกจ้ะ คนละใส่เลย โอ้ย เดียวกันเนาะ
แม่นครับ มีคนละฝั่งครับ
อือใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ <laughs> เปิดคนละหมอง อีกดอกจ้า อือ อยากมือแน่เด้อจ้ะ
ถ้ารุ่นนี้ไข่เนาะ
แม่นจ้ะ
สวยครับพอดีงาม
อุ้ย อุ้ยมืนดีแฮะ
ดอกงามอยู่ครับ
อุ้ย
อุ้ยขา
อุ้ย
จังสีแม่เนาะ
จ้ะ
ดอกงามเนาะ
จ้ะ
ตอนหน่อยว่ามีโอกาสเลยครับ
ตองหนาคัก
อุ้ยสาม
สาม อุ้ย
ใส่ลงมาเบิ่งคักๆนะ
นั่น สามดอกจ้ะ
เอาอีกแน่ <laughs>
<laughs> อุ้ยงามแฮงเนาะ
ครับผม
เอาทีละดอกเอาทีละดอก อุ้ย
ให้ดีแห้งซ้ำนี่ครับ
แม่นจ้ะ
พอดีพอดี
หัวถึกคนหัวถึกคน
สวยดีครับ
เมื่อวานผมนี่ได้4-5 ดอกเนาะ
ครับผม มันก็4-5 ดอกคือเก่าแล้วครับ
<laughs>
พี่แม่ป้านี่เข้ามาได้บ่
โอ้ย บ่ได้เคลียร์ก็ได้เก็บอีกเนาะ
แม่นครับ
ใบตองทูนทูน โอ
เกิดในหลุ้มครับ
เกิดในหลุมเพิ่น
เกิดน้องเนาะ
จ้ะ
ต่อหลุนกันแล้วครับ
อุ้ย ผิดกันเนาะ
<laughs> เอาเห็นว่าท่านใหญ่
หันเก็บในหลุม ขีนใบตองบาทเดียวจ้ะพี่น้อง
บัตรสงสัยครับ
แม่นจ้ะ
สงสัยบัตรมา
<laughs>
<laughs> ว้ายว่ามัน10เลยบ่
10แล้วโฮมนี่
มัวแต่ว่าหาหก
จุ่มเดียวหาดอกจ้ะ
ดอกงามดอกครับ มา สิเขาทางใดงามเบิดทุกทาง
โอ้ยงามเบิดงามเบิด เฮ็ดแม่ปลาหมี่งามเบิดนี่
การพรางโตครับ นี่เกิดมองมีใบตองจักน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ หลีอยู่เด้ ดอกจ้า จุ่มนี่จ้ะพี่น้อง
หลายดอกอยู่ครับ
จ้า
บ่ทันใหญ่แห้งเนาะ
แม่นจ้ะ6 ดอกเนาะ
ครับผม
บ่แม่นไหมนี่ดอกหนึง <laughs> 7ดอกหนึงจ้ะ ดอกหนึงจ้ะ ดูนึงจ้ะ
ฝนก็ยังลิ่นอยู่เนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
งามครับ ทำนี้พอดีเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ อีกดอกจ้ะ
ตัดกันมาแล้วครับ
ฝนตกใบไม้ติดหัว แวบๆ ตัวนี้แม่นบ่ บ่แม่น โอ้ย
สดดีครับ
แดงจึ่งครึ่งแดง
นี่เนาะเอิ้นแดงจึ่งครึ่งเนาะ
แม่น
<laughs>
คือสิแม่นแฝดแล้ว
แฝดนะเอาออกดีๆบ้าง ให้ได้รูปนี่
โอ้ย ลืมนึงจ้ะ สุดยอดจ้ะพี่น้องใบอ่อนๆเลยแบบนี้
คือเป็นจังซี่ <laughs> หัวยังยอง
ทางนี้งามอยู่ หัวมุนมุน
อุ้ย ว่ามันดอกเดียว
บาด งามแฮงงามแฮงงามแฮงเป็นเงาเป็นกอเลยจ้ะเอ้ย พอเป็นเงาสองแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
เอ้ย งามคัก เนย
เห็นแบบๆ
พี่อายเอ้ยขาให้งามทางพี่ คุณน่ะ แวบแวมแวม
แบบ
ขนาดดอกบักใหญ่
ดอกใหญ่
จ้ะ
ยังบ่ทันโผล่อยู่เนาะ
นี่ละจ้ะพี่น้องเห็ดกอเกิดจังซี่ เกิดลีลี่ เอ้ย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 
จังสีไข่เนาะ
เอ้ยอีกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยอีกแล้วอ่ะบานนี้ เอ้ย ใส่ขึ้นตาเพาะไหมนี่ ใส่สวยหน่อยเนาะ
ครับผม
ผมเดียวกันเด้อจ้ะ <laughs> ผมนี่สีสม ใส่ใหญ่อีกจ้ะพี่น้องใส่ใหญ่
โอ้ยจะได้จังบ่มีใครเห็น แม้แต่เราก็ไม่เห็น
เฮ้ย
ขาเบิ่งเนี่ยครับขา
อุ้ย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 
ยังใส่ได้อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ ของยังขาวๆอยู่จ้า
งามๆอีกแล้วครับ
อุ้ย ขายาวๆเลย เห็นแต่หัวแวบๆ โอ้สวยอยู่จ้ะ ดอกนึงจ้ะ
งามบ่ลุ้นนำกันเบิ่งครับ
งามนาน อ้าว
ดอกนี่จังบ่ปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ก็แดงคือกัน
นี่ครับ
เอ้าขาขาด นี่ดอกบ่ใหญ่เนาะ
นี่ครับ
โอ้แดงดีแดงดีแดงดี เดียวกันจ้ะ ผมในเมื่อวานนี่หลายดอกเติบจ้ะ ดีดีเด้อค่ะ โอ้ขายาว ใบตองใบเดียว อีกดอกจ้ะ แดงแวบแวบ นะ เปิดขาเงาเลย
เหยียบแล้วจังหูครับพี่น้อง <laughs>
ฝนก็ลงเม็ดเรื่อยๆจ้ะ ดอกหนึงจ้ะเอ้ยงามๆเลยจ้า ฝนตกนี่มื่นเลยได้เพิ่น หอมเดียวกันจ้ะ อันนี้ตองบังไว้หัวบ่เปียก
เป็นกุครับขาใหญ่ๆ
แม่นจ้ะ
นะ
ดอกจ้าผมเดียวกัน
นี่อีกครับ
ดอกที่3เลยจ้ะ พี่ดอก4มันนี้บ่คันได้เบาอยู่ได้อ้าย
เป็นยังไงสวยๆบ่อ้าว
สวยๆ
คุณนะ
อุ้ยก็สวยอีหลีพุ่นน่ะ อ้าวคือแหละ อีกดอกนึงจ้ะ ให้นัดไปเด้ออ้ายเด้อ
ดอกนี้เอากล่องลงบ่ได้เลยครับ
8พี่อีกอ้ายพี่อีก
เห็นบ่
แม่นจ้ะ
เอาละ
ดี
โอ้ยงามตัวนี้
งามบ่เนาะ
เอาออกในใบใหม่ไหมคุณนะ
9อุ้ย
แม่นเลยครับนี่
แม่นแม่นแม่นดอก10เบิ่งสิมี2บ่มี
<laughs>
10ดอกแล้วจ้ะห่มนี่ มะหลีดีแต่เพิ่นนี่
แนมข้างหนึ่งบ่เห็นเลยเลยครับ
แม่นจ้ะ แม่ฟังที่ได้อายเห็น นี่ เอ้ยดอกนี้ถือฝน มื่นรวยรวย
ฝนตกแห้งเนาะครับพี่น้อง คุณน่ะ เอ้ยบ่เห็นหงเลย
มาที่แรกก็บ่แห้งเนาะ
ใส่ผ้ากันฝนครับบัดนี้
เห็ดกระหมานอยู่จ้ะเห็ดกระหมานอยู่ เห็ดองค์นกจ้ะ ดอกจ้ะ
ฝนก็ตกแห้งขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้อง
ผึ่งดำจ้ะ อีกดอกหนึ่ง กอแดงจ้าโอ้ยถือฝงหัวเหลื่อม
แท็กซี่หาได้ซ้ำใดแล้วครับพี่น้องฝนตกแห้งเนาะแม่ป้าหมี่ ขอบคุณครับ
อุ้ย
ขา มาผมนี่หลายดอกอยู่ครับพี่น้อง จักดอก
ไปน้ำกัน สองสาม สี่ดอก
สี่เนาะ
จ้ะ เก็บเนาะ
เก็บเลย
ฝนตกกับบ่หนาวคะแนนนี่กันพอเฮ็ด <laughs> ดอกที่หาจ้า นี่
ฝนก็ยังลิ้นบ่เศร้าคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ยังลิ้นอยู่เด้ครับ
ดอกที่สามจ้าห่มนี่ อีกดอกจ้า องนกจ้า ดอกนึงจ้า อีกจ้า
ดอกบอน
นี่ คุณอาอีก อีก สอง ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ คือฝนนี่มื่น
ผมนี่ผมเข้ามาผู้เดียวเนาะครับพี่น้องโอ้ย วานบ่ได้เข้ามาเบิ่งครับ โอ้ย
ดอกหนึ่งจ้ะ
ครับผมก็สิอวยกลับบ้านแล้วครับพี่น้องเบิ่งผลงานเลยเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้า
มื้อนี้ก็ บ่หมานเท่ามื้อวานครับพี่น้อง
แม่นจ้าแต่ว่าก็มันเป็นเฮ็ดกอหลักๆเนาะ
ครับผมเห็ดกอก็สิออกอยู่ดอกครับพี่น้องเฮาก็หลายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ามื้อนี้ผู้ใด
พอกันมากหน้าหลายตาเลยครับ
จ้าภูเขาก่อนก็ได้เก็บก่อนคือว่าละจ้ะพี่น้องเฮ็ดนี่บ่มีของไผได้เนาะ
ครับผม
เบิ่งผลงานโดยรวมนะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ตามที่พี่น้องเห็นเลยจ้ะ แต่หลักๆก็สิเป็นเห็ดกอแดงจ้ะพี่น้องเห็ดองค์นกเนาะ
มาได้เห็ด องค์นกสองอย่างเนาะ
จ้ะ ก็สิไปเอาออกให้พี่น้องเบิ่งอยู่เรือนอีกเนาะ
ครับผม
ให้เบิ่งความสวยความงามจ้ะ
ตาใหญ่เด้อครับมื้อนี้
ตาใหญ่จ้า
ครับผมมื้อนี้ก็พอกันในบรรยากาศฝนตกลิ้นครับพี่น้องแห้งเติบเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ จ้ะ แห้งจนได้ใส่เสื้อกันฝนจ้ะพี่น้องคราวหนึ่งเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ก็ถอดออกเรียบร้อยจ้ะพี่น้องผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะก็เป็นเห็ดกอแดงหลักๆจ้ะเห็ดคู่บุญแม่ปามีเด้อจ้ะพี่น้องพิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพ้อกันมื้อนี้ก็วันที่ 11 มิถุนายน 2568จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าก็ไปเบิ่งผลงานอีกเทื่ออยู่บ้านเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
มาฮอดบ้านจ้ะพี่น้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ
ครับผม
ผลงานของวันที่ 11 มิถุนายน 2568 จ้า เอาให้พี่น้องเบิ่ง
น่าก็สิเป็นเห็ดกอเนาะ
จ้ะ
กับเห็ดองค์นกแหน่เล็กน้อยครับ เพิ่งขลายนิดนึง
เพิ่งข้าลายก็บ่ได้ถ่ายเนาะเก็บเล็งเลย
แม่นครับ
ก็แดงแกงหวานถือฝนนี่สิเหมือก
นี่นะครับเห็ดกอเฮากระตาใหญ่เนาะนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ตาน้อยก็เต็มเลยได้ครับถาด
<laughs>
เคยเอาออกมาใส่เนาะ
จ้า
ครับผลงาน
เห็ดผึ้งดำก็ได้2ดอกเนาะ
ครับผม
งามๆจ้ะ
มาเบิ่งกันครับว่าสิ งามปานใดเนาะ
จ้า
ได้น้อยได้หลายปานใดครับกระตานี่ก็บ่ธรรมดาครับพี่น้อง
ตาใหญ่
<laughs>
ตาใหญ่ตาใหญ่
ก็สิบ่มีภาพบรรยากาศปานใดครับ
เอาว่าเข้าแต่เช้าเนาะเช้ามืดจ้ะ
ครับผมเข้าแต่เช้าฝนตกครับ
เช้ามืดเด้อจ้ะพี่น้อง บ่แม่นเช้าแจ้ง
<laughs> บ้านเฮาก็สิหาประมาณนี้แหละครับ
แม่นจ้ะ
พอได้ไปเฮ็ดเวียกอย่างใหม่เนาะ
จ้า
บ่ได้หาตลอดเบิดมื้อครับเฮาก็สิเข้า ส่ำพอได้ส่ำ หม้องเคยไปแล้วก็กลับครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
มันหาเห็ดละโงกก็หาเห็ดละโงกแล้วก็ออกมาเนาะ
จ้ะ
หาเห็ดกอก็หาเห็ดกอครับ บางมื้อก็หาเบิดซุเห็ดคือกันครับพี่น้อง คันเพิ่นออกอย่างละหน่อยก็หาไปจนกว่าสิได้นั่นล่ะครับ
แต่ว่าโซนที่เฮาไปนี่เห็ดกอออกเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเห็ดละโงกห่างเด้อจ้ะ
เห็ดกอนี่เพิ่นออกมา3-4มื้อแล้วล่ะครับ
แม่นจ้ะ กอแดง
เฮาก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่เนาะแม่ป้าหมีเฮาบ่ได้นำช่วงนั้นเฮานำเห็ดละโงกครับ
จ้า
หูสนหูขาวอยู่ครับเฮาบ่ได้นำเบิ่ง
เอ้ยดอกเห็ด
คือจังอยากจิ้มเห็ดละโงก
<laughs> อยากเล้าขา
นี่ครับพี่น้อง ดอกเห็ด
ถ้าเพิ่นอันนี้เพิ่นก็สิมืออักจ้ะ
ตัวนี้
แซ่บคือเก่า
เห็ดบ้านเนาะกับเห็ดองค์นกครับ
นี่ละโงกได้อยู่ดอกหนึง
<laughs> ครับเสียออกยากแน่เนาะแม่ปามีเพิ่นติดกันแน่ครับ
ติดกัน
ยังหลายอยู่เด้อพี่น้อง ถาดนี้ก็สิเต็มนะครับตัวนี้ใส่ดอกบานแม่ปามีว่า
ดอกบานกับเห็ด หลากหลายชนิด
ระวังนะครับยานดอกเพิ่นแตกกัน กันเพิ่นติดกันเนาะ
จ้ะ
คอยเห็ดเด้อครับ
อืม ขาดไปเด้อนี่ขาดไปเด้อ
ยามมื้อวันสองตาเนาะ <laughs> วันหมานแฮงเลยครับ นี่เลยกระตาใหญ่หนึ่งครับ
วางสองตาเนาะ
ครับผม สิเต็มถาดเลยเด้อครับ ยังอีกเกือบครึ่งตาพุ่นครับ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดกอเนาะช่วงเข้าที่แรกเลยครับ
กอแดงเน้น
ว่าเก็บจังไดก็จังสั่นครับพี่น้อง ยังนี่บ่แม่ป้ามี
ๆยังแล้วเนาะคุณน่ะ
โอ้ย
สวย
สวยอีหลีเด้อครับเอาออกมาสิแห้งสวยครับพี่น้องคุณนะ
ๆจ้ะ
เบิ่งครับดอกเห็ดเฮามื้อนี้ นี่นะครับที่จัดส่งเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ
ที่แพ็คไว้ครับ รุ่นนี้ก็ปุ่นครับนี่แบ่ง
ถ้าคือจังสีขาวสีแม่ปลาหมี่ก็เอาใส่อยู่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผมคันขอบแตกแห้งๆสิจังสิ
แม่นจ้ะคือจังสีนี่บ่ได้ใส่เด้อจ้ะแต่ว่าถ้าจังสีนี่ใส่อยู่จ้ะแต่ว่ามันแยกออก
แยกออกเห็นดอกตูมดอกบานเนาะ
นี่ ของแท้
2 โลกว่าเกือบ3 โลพุ่นแล้วครับนี่
ตานี่บ่ธรรมดายังมาตานี่ ขนาดตาน้อยยังได้ถาดหนึ่งจ้ะพี่น้องมีตาใหญ่ เออเรียนลง <laughs> เรียบร้อยจ้า
เรียบร้อยครับ นี่ครับผลงานเห็ดกะต่าหนึ่งเฮา
แม่นจ้ะ อุ้ย ตานี่ใสสวย เห็นไหม ถาดนี่แม่เว้าผิด โอ้ย ถาดนี่ใสสวย ตอนนี้ก็สิเป็นเห็ดกอหน่อยเนาะ ครับ ดอกบานก็บ่หลายเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นเห็ดองค์นกจ้ะ เห็ดองค์นก คันแม่นแกงก็ได้แกงหนึ่งจ้ะ ละโงกก็ได้ดอกหนึ่ง เดี๋ยวสิว่าตั๋ว
<laughs>
เผิ้งขาลายนี่ส่วนมากสิเก็บเลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ก็บ่กี่ดอกดอกครับ ห้าหกดอก
แม่นจ้ะ หนึ่ง สอง สาม
เผิ้งดำก็สองดอกเนาะ
แม่นจ้ะ เผิ้งดำ
แค่นี้แหละครับ
ผลงานที่เฮาได้เฮาหมานมื้อนี้เนาะ
ครับผม หลักๆ ก็นี่แหละครับ เห็ดกอครับพี่น้อง
สวยๆ
ครับผม ผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นแล้วเนาะแม่ปามี
แม่นจ้ะ
นี่ครับ เห็ดกะต่าหนึ่งครับพี่น้อง
ตานี่จ้ะพี่น้อง ตาใหญ่เนาะ
แม่น
ตาลูกบ่ได้ใส่จ้ะมื้อนี้ ฝนก็ตกค่ำจ้ะพี่น้อง ก็ให้พี่น้องเบิ่งผลงานในตาอยู่ป่า แล้วก็มาเก็บออกให้เบิ่งอยู่บ้านหน่อยเนาะ
ครับผม
ผลงานของวันที่ 11 มิถุนายน 2568 จ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า